แล้วก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Area 2112 นะครับผมแล้วทุกคนวันนี้ป๊าป๊ากับปัญญาก็อยู่ในเกม Prison Run นะครับผมเกมนี้จะเป็นเกมง่ายๆเลยคือว่าเราจะจำลองการเป็นนักโทษแหกคุกนั่นเองแล้วก็จะมีพี่เบิ้มมาคอยเอา sniper ส่องหัวเรานั่นเองถ้าเกิดว่าเขาจับเราได้หรือว่าเขาส่องเราได้เนี่ยเขาจะอาจจะ headshot เราก็เป็นไปได้นะก่อนจะไปชมคลิปนี้ป๊าป๊ารบกวนคนละ1ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา2คนนะสำหรับคนที่กดไลค์แล้วก็ขอขอบคุณมากเลยนะขอให้โชคดีโชคดีแล้วก็ถูกหวยรางวัลที่1ร่ำๆรวยๆนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่กดนะก็ ไปคิดเอาเองแล้วกันนะสำหรับใครพร้อมแล้วเราไปลุยคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะ Let's go ฉันคือคนซุ่มยิงอย่างนั้นเหรอทุกคนนะ <laughs> เนี่ยฉันเห็นเป้าหมาย1คนแล้วก็2คนตรงนั้นดูซิว่าฉันจะกำจัดเป้าหมายได้ถูกหรือเปล่า
หนูแอบได้ หนูแอบได้
บอกเลยว่าซีมองเท่งกับเหลงตรงเต้งด้วยนะไหนคนอยู่ไหนหมด
ฉันสไลด์ไปแล้ว
เอ้ยอะไรนี่เดินนายเธอต้องเข้ามาตรงนี้ ฉันจะดูซิว่าเธอจะผ่านเนื้อมือฉันไปได้หรือเปล่า เห็นแล้วเนี่ย <laughs> หลบหลบ ไหนดูซินี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยวืดวืดยิงวืดก็เรียกว่ายิงขู่ เอ้ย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  เอ้ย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  เอ้ย รอดไป
หนูแอบอยู่
เปียงอ่ะไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยมันเร็วมันโคตรรวดเร็วฟ้าฝั่งไอ้คนนี้ เอ้ย เอ้ยไหนไหนฉันจะหาโอกาสยิงนาย ยิงนายเอ้ยมันเร็วจังวะไอ้คนนี้ นี่ไงเร็วเหรอ <laughs> โอ้ยิงคนที่มันสะใจจริงๆนะฉันเห็นตรงนี้มี2คนน่ะเหลืออีก30วิเท่านั้นน่ะพวกนายจะรอดเงื้อมือฉันไปได้ยังไงเอ้ยนะ รอดพ้นเงื้อมือเหรอ นี่ยิงขู่เป็นยังไงยิงขู่
ฉันไม่โดน
ไม่โดนเหรอไหนเธอเข้าออกมาสิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหมวกกับลุดหมวกกับลุด เอ้ยยิงลัดเลย เอ้ยอีก4วิอีก4วิ ไม่ทันหรอกฉันเป็นผู้ชนะ ไปยังเย่ ตาแรกฉันเป็นผู้ชนะจนได้ แล้วทุกคนเรามาต่อด่านที่2กันเลยคนซุ่มยิงก็คือคุณเลีย34742นั่นเอง เอาละคือเกมนี้เราก็ต้องเอาชีวิตรอดอย่างเดียวเลยที่เราไม่ต้องสนใจใครนะ แต่ว่า sniper นี่ต้องค่อนข้างที่จะแม่นพอสมควรเห็นไหมนี่เขากำลังส่องกล้องรอดูเราอยู่ว่าเฮ้ยใครวิ่งไปผ่านด่านเราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะว่าแต่เพลงมันเสียงดังเหลือเกินขออนุญาตปิดก่อนนะทุกคนนะ อ๋อเฮ้ยดีปัญญาแต่ว่าด่านนี้ถ้าเกิดว่าเราเจอไอ้สารเขียวๆนี่มันจะทำให้เราวิ่งช้านะ แล้วต้องระมัดระวังเฮ้ย sniper มันทำไมมันกากจังอ่ะมันไม่เห็นยิงเราเลย อันนี้มันโดนซื้อมาหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมันไม่เห็นยิงเราเลยมันเดินหนีด้วยดูดิเฮ้ย sniper มันเดินหนีดูดิ โอ้โหมันไม่ส่องกล้องมันไม่แนมเราเลยแล้วมันไม่ยิงเราด้วยอ๋อนี่มันส่องเฮ้ยมันส่องปัญญาอยู่เฮ้ยมันจะยิงปัญญาโดนไหมปัญญาจะให้มันโดนยิงนะอย่ามันยิงโดนเฮ้ยมันไม่โดนเฮ้ยอ่อนกระจอกอยู่ sniper คนนี้นี่มันแบบว่ากระจอกก็ง่ายอยู่นะ บอกเลยว่าถ้าฉันได้เป็น sniper บอกเลยว่ามันจะไม่มีใครที่จะแบบว่าต้านทานพลัง50 caliber ของฉันได้นะเพราะว่าฉันจะลั่นไกนัดเดียวแบบว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยทำไมมันยิงฉันโดนหรือว่าฉันไปโดนอะไรมาถึงตัวเย่ ไม่ใช่นะฉันไปโดนอะไรอ่ะหรือว่าฉันจมกองอันนี้ตายหรือเปล่าอ๋อฉันโดนสารเคมีสไลด์ไปแล้วก็สไลด์เรื่อยๆไม่สนใจตังค์อันนี้แต่ว่าฉันขอเก็บตังค์ได้ไหมเนี่ยดูดิเอา
หนูไม่สนใจตังค์แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวคนนั้นโอ้ย เอ้า sniper โดนกระทืบตายก็มีนะ มันคืออะไรครับเนี่ย
อะไร
เอาละด่านนี้ใครจะเป็น sniper ฉันอยากเป็น sniper อุ้ยไอ้นี่คนนัตกิจอีกแล้ว
นัทจิต
นัตกิจ
พี่ชาย
เอ้ยเนี่ยฉันจะต้องมาตามปิด เพลงทุกวันทุกเวลาทุกวี่ทุกวันเนี่ยคือเราไม่ต้องสนใจเลยครับฉันจะเก็บตังค์อย่างเดียวฉันจะไม่หัวซาอะไรทั้งสิ้นคือ sniper มันกากมากเลยเกมนี้มันยิงเราแทบจะไม่โดนเลยดูดิ เพื่อนแทบจะไม่โดนยิงเลยดูปัญญาก็ไม่โดนยิงแล้วก็สไลด์เนี่ยแม่อู้สไลด์โชว์ไปหนึ่งดอก sniper มันค่อนข้างที่จะกากเลยอ่ะ
ฟ้าไปแล้ว
เอ้ยถ้ามีโอกาสป้าป้าก็อยากเป็น sniper นะป้าป้าจะสอนให้รู้เลยว่าการเป็น sniper ที่ดีมันต้องเป็นยังไงอ่ะ เอ้ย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  เอ้ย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  เอ้ย รอดไปเขาเรียกว่าต้องมีฝีมือในการเล็งเป้าเอื้อ
หนูไม่โดน
ป้าป้าโดนยิงแล้ว
หนูแซงเพื่อนไปแล้วตอนนี้
ไม่หรอกฉันก็คืออ่อนให้เฉยๆว่าเมื่อกี้ฉันแกล้งโดนยิงเฉยๆอ่ะ อันนี้มันเฮ้ยมันเป็นทางลับ เฮ้ยมันเป็นทางลับ ลับเพื่ออะไรโอ้โหตังเยอะตังเยอะมากแบบมากแบบกอไก่ 1,000 ล้าน18 68ตัวเลย แล้วก็ขึ้นไปชั้น4อ่ะ เน็ตฉันหลุดนั่นเอง เอาละใครจะเป็น sniper ต่อไปนั่นก็คือคุณไทม์อ๋อฉันไม่ได้เป็น sniper สักทีฉันอยากเป็น sniper จังเลย
ฉันไม่อยากเป็นจ้ะ
เอ้ย sniper มันกระจอกอ่ะมันกระจอกก็ง่ายเกินไป มันต้องระดับพระกาฬอย่างฉันดิฉันทำยังไงดีฉันจะอยากเป็น sniper อ่ะ ฉันจะร้องไห้เป็นภาษาอีสานแล้วแบบแง่งูแง่งูแง่
หนูไปด่านที่สามก่อน
โอ้ยเสียงดังจังเลยฉันขอปิดเสียงเพลงก่อนนะแล้วจะยิงฉันไหม ยิงหรือเปล่า ยิงหรือเปล่านะ เฮ้ย sniper คนนี้ไม่ยิงเลยดูดิ ถือปืนแบบ ไม่สนใจอะไรเลยดูดิ เอาเดินไปเดินมาอีก โอ้สงสัย sniper แบบโดนซื้อมาแน่เลยแบบว่าฉันจะไม่สนใจพวกนายให้พวกนายผ่านกันไม่ได้แบบสบายสบาย easy แล้วกันนะอาจจะเป็น FC เราก็ได้ หรือว่าเราจะเป็น FC เขาหรือว่าฉันอยากกิน KFC จังเลยพูดถึง FC แล้วมันเกี่ยวอะไรกันนะมันไม่เกี่ยวกันเลยเฮ้ยยิงฉันหน่อยเพื่อนยิงฉันหน่อย ยิงฉันหน่อยฉันอยู่ตรงนี้ฉันไม่ยิงนายหรอกนายมันไม่ได้อยู่ในสายตาฉัน โอ้ใจร้ายใจร้ายเกินอุตส่าห์ยืนให้ยิงแล้วไม่ยิงอีก ฉันอยู่นี่เพื่อนเราฉันอยู่นี่ ยิงฉันไหม เฮ้ย ยิงฉันหน่อยฉันอยู่นี่ว้ย ยิง โอ้โหแสดงว่าเราไม่ได้อยู่ในสายตาเขาเขาเลยไม่ยิงเรา ฉันโดนอันนี้ทุบตายเอาละ เอ้ย เอ้ยฉันชนะโอ้โห มันก็ชนะ easy easer เกินไปหรือเปล่า
หนูฆ่ามันก่อนเพื่อน
จริงหรือเปล่า
จริง
ปัญญาฆ่ามันเลย
ใช่
สุดยอดไปเลย แล้วทุกคนสำหรับ sniper ดานี้ก็จะเป็นคุณมาเชลส์
ดีนะที่ไม่
หมดหวังแล้วสำหรับการเป็น sniper เราในวันนี้เราไม่สามารถเป็น sniper ได้แล้วแต่ว่าเราก็ต้องหนี
หนูเป็นแต่หนูไม่อยากเป็น
อย่างเดียวหนีอย่างเดียวไม่ให้เขายิงได้คือตานี้เราจะแบบหนีไม่ให้เขายิงได้แม้แต่สักนัดเลย อุตส่าห์บอกไปหยกๆก็ยังอย่าลื่นล้มหัวแตกคือด่านนี้มันแบบว่าโคตรจะ easy เลยนะคือแบบ sniper มันไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ดูดิดูนะมันจะยิงเพื่อนเขาจะยิงเพื่อนโดนหรือเปล่า โดนไหมเอาส่องไปอะไรทางนั้นคนอยู่ทางนี้
ลอง
ส่องมาในทางนั้นนี่ยืน
รอหนูด้วย
ให้ยิงนี่เขาจะยิงไหมยืนให้ยิงยิงดิ โอ้โหโคตรกาก ปัญญาบอกขนาดปัญญายังเป็น เด็กน้อยยังบอกว่าโคตรอะไรนะ
โคตรกาก
โคตรกาก โอ้ถ้าดูคลิปนี้อยู่ต้องขอประทานอภัยเป็นอย่างสุดซึ้งเลยนะครับเพราะว่าคุณโคตรกากนี่ <laughs> ดูดีดูดีแบบว่ายิงไม่โดนเลยสักคนนะแบบว่านั่นมันปืนหรือว่ามันเป็นกับปืนฉีดน้ำวะน่าเฮ้ยหรือว่าเขามาจอบร้อยแค่ด่านที่4เฮ้ยดูดิเขายิงกันรัวๆเลยดูดิดูดิเฮ้ยหรือว่าเขาไม่ได้กากอย่างที่เราคิดเราแค่คิดไปเองว่าเขากากซึ่งเขาไม่ได้กากหรือว่าเขาอาจจะกากโดยที่เขาไม่รู้ตัวก็ได้สรุปว่าเขากากหรือไม่กากเนี่ยกากไม่กากก็ดูดิว่าฉันมาถึงที่นี่แล้วอ่ะกระทืบมันกระทืบมันนี่ไอ้กากเอ้ยนี่ไง กลายเป็นโกโก้ขันไปเลยดูโอ้โห โคตรกากของแท้ แล้วทุกคนก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Prison Run นะบอกเลยว่าป๊าป๊าอยากเล่นที่มันเป็น sniper ก็ไม่ได้เล่นเลยแล้วคนที่เป็น sniper บอกเลยว่าโคตรกากยิงก็ไม่โดนนึกว่ายิงลมคมจังอะไรประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับใครอยากเล่นเกมนี้ป๊าป๊าจะทิ้งชื่อเกมไว้ด้านล่างนะครับผมแล้วก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้เลยนะถ้าใครชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ป๊าป๊าขอขอบคุณทุกคนเลยที่คอย support ช่องเรามาโดยตลอดนะครับผมนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ป๊าป๊าต้องลากันไปก่อนนะสวัสดีครับ